สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าออ จะพาเพื่อนๆไปดู ต้นจันผาและก็ลูก ช่อหรือผลของจันผากันนะคะ เดี๋ยวตามป้าออไปเลยค่ะ บางคน ไม่เคยเห็นว่าลูกของจันผาเป็นอย่างไรนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะออกลูกเนี่ยเป็นปีๆค่ะ บางทีหลายปีก็ไม่ออกนะคะ มาไปดูกันค่ะ
ผาหรือช่อ จันผาที่ดอกมันร่วงแล้วอะค่ะ ตอนเป็นดอกป้าออถ่าย ไม่ทันนะคะ มาเห็นตอนที่เป็นลูกแล้วอะค่ะ
นี่คือลูกของจันผานะคะ
ดอกจันผาจะเป็นสีขาวนะคะ เมื่อสีขาวร่วงแล้วก็จะเป็นเม็ดเขียวอะค่ะ หลังจากเขียวแล้วก็เขียวเข้ม แล้วก็กลายมาเป็นสีส้ม แล้วก็ร่วงในที่สุดค่ะ
ป้าออขอสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ